ค่ะ แล้ววันนี้เจ้าแม่ไอทีนะคะจะมาสอนการเปิดเพจในฉบับ 2021 นะคะ ว่าจะมีเทคนิคในการที่จะทำให้คนเห็นเพจเรา ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็มาเริ่มสร้างกันเลยค่ะ นี่นะคะ วิธีการสร้างเพจก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราเองนะคะ แล้วก็กดไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เครื่องหมายสร้าง แล้วก็ลงมาเลือกที่เพจนะคะ รูปร่างหน้าตาของเพจเวอร์ชัน2021 นะคะ ก็นี่เลย เขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อเพจ เราก็ตั้งชื่อเพจไปได้เลยค่ะ เมื่อใส่ชื่อเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ จะดูว่าชื่อนี้สามารถใช้ได้หรือไม่ ก็ลองกดที่ตรงอื่นนะคะ ตรงไหนก็ได้ทีนึง เครื่องหมายถูกขึ้นแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่า ชื่อที่เราตั้งเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ วิธีตั้งชื่อหาให้เป็นที่น่าสนใจหรือว่าน่าค้นหานะคะ ก็ ตั้งชื่อให้ ตรงกับ กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการค้นหาที่เราจะสื่อนะคะ อย่างเช่นเพจนี้นะคะ เจ้าแม่ไอทีตั้งขึ้นมาเพื่อ โพสต์เกี่ยวกับการภาพท่องเที่ยวสไตล์ยุโรปต่างๆนะคะ ก็เลย ตั้งเป็นกลางๆเอาไว้นะคะ แล้วก็หมวดหมู่นะคะ ลองพิมพ์ดูค่ะ บุคคลสาธารณะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เลือกไปก่อนสามารถไปแก้ไขทีหลังได้ ตรงหมวดหมู่สามารถ ตั้งได้ถึง 3 ประเภทนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเติมทีก็ได้ค่ะ แล้วก็คำอธิบายเราต้องการสื่อว่าเพจเราจะนำเสนออะไร ก็อย่างเช่น แนะนำ สถาน ที่ น่าเที่ยวนะคะ ใน โซนยุโรปอะไรประมาณนี้ ใส่ไปก่อน เราสามารถไปแก้ไขเพิ่มเติมได้นะคะ เสร็จปุ๊บกดสร้างได้เลยค่ะ สร้างหน้า เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ 3 อย่างครบเรียบร้อย พอกดสร้างปุ๊บเขาจะให้เราใส่รูปโปรไฟล์นะคะ ก็คือรูปกลมๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่ารูปโปรไฟล์นั่นเอง กดเข้าตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เลือก รูปโปรไฟล์นะคะ เรียบร้อยได้มาแล้ว เสร็จปุ๊บอันตรงนี้เป็นรูปปกนะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง รูปปกของเพจนะคะ กดไปแล้วก็เลือกไปสักหนึ่งรูป ใส่ให้ครบไว้ก่อนนะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะในการตั้ง ขั้นตอนเบื้องต้นจะมี 5 อย่างคือ 1. ชื่อเพจ 2. หมวดหมู่ 3. คำอธิบาย 4. รูป โปรไฟล์นะคะ แล้วก็ 5 รูปปกนั่นเองนะคะ ก็เสร็จแล้วกด บันทึกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการขยับลากได้นะคะ กดบันทึก เท่านี้ได้เพจใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือ วิธีการตั้งให้เพจสมบูรณ์นะคะ เรามาที่ แก้ไขข้อมูลค่ะตั้งค่านะคะ เรามาที่ตั้งค่าค่ะ แล้วก็เลือก ข้อมูลทั่วไป แล้วตรงนี้เราก็ใส่ชื่อที่มันเป็นแอสไซน์อะค่ะ ปกติที่เวลาคนกดค้นหานะคะ ลองดูว่าได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ลองตั้งไปเรื่อยๆนะคะ ใส่นู่นใส่นี่ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตั้งก็ได้ค่ะ อันนี้อย่างที่เราใส่เข้าไปแล้ว1ชิ้น เราอาจจะใส่เพิ่มอีกก็ได้นะคะ ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ มีไหม บล็อกเกอร์ก็ได้ค่ะ ถ้าเราแบบแนะนำ เป็นผู้แนะนำนะคะ ก็ ลองใส่บล็อกเกอร์ดู บล็อกเกอร์ได้นะคะ โอเค เสร็จปุ๊บ เราอยากใส่เบอร์โทรไหม ก็แล้วแต่เราใส่ได้เลยนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเจ้าแม่ทีจะยังไม่ใส่ก่อน อีเมลอยากใส่ไว้ไหม ก็แล้วแต่เรานะคะ เว็บไซต์ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ ตำแหน่งที่ตั้งก็แล้วแต่เราค่ะ แล้วก็ พื้นที่ให้บริการก็แล้วแต่เราค่ะ แต่ถ้าเป็นเปิดเพจเพื่อการขายของขายสินค้า เจ้าแม่ไอทีแนะนำว่าควรจะใส่ทุกอย่างนี้ให้ครบทั้งหมดนะคะ ก็เวลาเปิดทำการก็ใส่ได้หมดเลย อย่างนี้นะคะ นโยบายสินค้าอะไรกรอกให้ครบเลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามี IG สามารถกรอกชื่อ IG ตรงนี้ก็จะผูกกับบัญชี IG ได้เลยนะคะ ตรงนี้ตั้งค่าข้อมูลเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บเรามาถึงเทมเพลตที่เราจะเลือกใช้นะคะ ของเพจ Facebook นั่นเอง ปกติเวลาสร้างเพจเสร็จนะคะ เขาจะทำการเลือกไว้ให้เรานะคะ โดยใช้เพจ ตามที่เราตั้งในหมวดหมู่นั่นเองนะคะ ก็อันนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูที่แก้ไขนะคะ เขาก็จะมีเพจประเภทบุคคลสาธารณะ ธุรกิจ สถานที่ องค์กร นักการเมือง บริหาร ร้านอาหาร กาป๊อปช้อปปิ้ง เพจวิดีโอ เพจมาตรฐานนะคะ เลือกให้ตรงความ ตามเหมาะสมตามกับเพจที่เราต้องการจะเปิดนะคะ อย่างเช่นเพจนี้เจ้าแม่ไอทีเปิดเพื่อ เน้นสร้างวิดีโอในการเผยแพร่เพจนี้นะคะ ก็จะเลือกว่าเป็นเพจวิดีโอนะคะ เทมเพลตของมันก็จะ เน้นเป็นไลฟ์วิดีโออะไรแบบนี้ ปุ่มที่ขึ้นก็จะเป็น ติดตามถูกใจแชร์แล้วก็บันทึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทมเพลตกัน เทมเพลตมาแล้วนะคะ อันนี้ เขาก็จะเรียงมาให้ประมาณนี้เลย นี่ หรือถ้าเราไม่ชอบนะคะ เรากดแก้ไข แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้เราค่อยมากดแก้อีกทีก็ได้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นการสร้างเพจ ใน 5 นาทีนะคะ สร้างเพจใน 5 นาที เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหน้าเพจของเรากันนะคะ เห็นไหมคะ มีรูป cover page มีรูป โปรไฟล์ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนในการสร้างเพจเนี่ยค่ะ เขาจะมีบอก อีก เหลืออีก 5 ขั้นตอนนะคะ ก็คือ นี่เลยเขาก็จะบอกไว้ สิ่งที่เรายังไม่ได้สร้างนะคะ นี่ ก็มาสร้างให้ครบนะคะ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยในการสร้างเพจที่ ครบ เพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการสื่อให้เขาเห็นเนี่ย ได้เห็นเราง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงแถมนะคะ ก็การสร้างปุ่มตรงนี้นะคะ เลือกได้เลยค่ะว่าจะให้เขากด ติดตามเราในรูปแบบใดนะคะ เป็นปุ่ม อย่างเช่นของเจ้าแม่ไอทีเน้นให้ดูวิดีโอก็เน้นให้เขาติดตามเพจนะคะ ก็เลือกที่ ปุ่มเป็นติดตามนะคะ ก็เท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วยสำหรับคลิปหน้า เจ้าแม่ไอทีจะมาสอนเรื่องอะไรก็ติดตามกันนะคะ